องค์การปินตุยนาตั้งอุปนังสปติพรหมโนอติกเปสุอากโตปัญจปัตตุมังทิสวานโมพุทธายะวันตนังสิโลเม พุทธเทวันจันลาเตพรหมเทวตาทเยนารายะกันเจวะตเวเทปราเมสุราปเทวิสนุกันเจวะสัพพะขมาประสิทธิเมโอมโปเจ้าสมิงพรายครอบฤาษีทั้งเจ็ดพระองค์เธอจึงจบมนตนนี้ไว้ครูให้กูแก่คุณความเลเซียนตั้งรูปกี่พึ่งหนึ่งด้วยน้ำมนต์กูจะแก่รูปยักษ์และขั้นสี่ตั้งนั่งและเกลาเสื้อทำด้วยเนื้อและเนยนั่งใส่หม้อควังในป่าจาลงนามอัคราทั้งสิบสองตัว เอาชื่อใส่ในบอกเอาลิมตอกไม้ติมพี่กูจะแก่ตั้งเจ้าพรหมจารีให้ละลายใจโตสะเนงไว้ตีต่างเปรกแยกไว้ตายผูกและตายม้อนตายดินดอนและดินลุ่มลุ่มพี่ปลายตายเชิงตะกอน ไม้ที่นอนกลมปากพี่เอามาปรีทำให้ตายทำให้ในทำให้คลังทำด้วยเนื้อและด้วยนั่ง ทำด้วยกระดูกพี่ปลายต้านไข่พี่นายทำด้วยตะกัวเกาะทองแดงช้ำริดคอมไทยกลั่นกุรายมุนตัวนี้ขอให้ละลายให้ชุนไปด้วยนะโมพุทธายาครูให้กูขับตะพูดหยับพาย ตั้งปีปอและปีปลายครูได้โดยกำเนิดมึงเกิดโดยตัวโนตัวพุทธตัวตั้งตัวอำตัวอาอักระตัวนี้หันตั้งนะโมพุทธายา